ก็วันนี้นะคะเรามาทำแซนด์วิชไก่ย่างซอสเพสโต้ค่ะ จะบอกว่าครั้งนี้ทำครั้งแรกเลย กินได้แน่นอนค่ะ อันนี้มั่นใจ ปรุงไก่ก่อนค่ะ โอเคกำลังจะเอาไก่ลงกระทะซูซูซาซากันแล้วนะคะ ว้าว โอ้ดูหน้าก็รู้ไม่กลัวน้ำมัน แล้วนะคะก็หั่นขนมปังก่อน เตาร้อนแล้ว แล้วก็จะมาทาซอสเพสโต้กันทั้งสองด้านเลย ทาให้ทั่วๆไปเลย โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ แซนด์วิชไก่ย่างซอสเพสโต้ ว้าว น่ากินมากเลยดูสิคะ มาค่ะ ลองชิมกันดูค่ะว่า แซนด์วิชไก่ย่างซอสเพสโต้ของเราจะอร่อยสมคำล่ำลือที่บอกไว้ตอนต้นคลิปไหม
ไม่ใช่ว่าไม่ต้องการไม่ใช่ว่าไม่เหงาเท่าไรแต่มันยังไม่เจอ
อือหือสุดยอดค่ะ
มันยังไม่โดนเข้าใจป่ะ อยู่ตัวคนเดียวก็ดีอยู่แล้ว อยู่ตัวคนเดียวไม่เจ็บหัวใจ ไม่ต้องมีใครเข้ามาวุ่นวายไม่ต้องกังวลเรื่องเสียน้ำตา แต่ถ้าจะมีก็ดีอยู่นะ ก็ไม่ได้ห้ามให้ใครเข้า
เห็นไหมบอกแล้วกินได้ผ่านทุกเมนูค่ะ
มันเป็นเรื่องของเวลาถ้าว่างก็ดีถ้ามีก็ได้